Movie for You ขอเสนอ Fallout สองพันยี่สิบสี่ ก็กลับมาที่ตอนที่ สาม กันแล้วนะครับ กับความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ลูซี่เนี่ยได้เจอกับวิลซิกครับ และก็ได้พากันหนีจากกูนักล่าฆ่าหัวอย่างคูเปอร์ออกมาได้ แต่ความช่วยเหลือจากแม็กซิมัสนะครับ แต่แล้ววิลซิกก็ได้กินยาฆ่าตัวตายนะครับ แถมยังให้ลูซี่เนี่ยตัดหัวของเขาไปแลกกับพ่อของเธออีกด้วย มันแปลกมากเลยนะครับ ซึ่งลูซี่ที่เป็นหญิงสาวผู้ใสซื่อ แต่กลับต้องมาเจอกับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เธอสับสนแบบสุดๆเลยครับ ในโลกที่โหดร้ายและป่าเถื่อน เธอจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และจะตามหาพ่อเจอไหม หากพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาในตอนที่ สาม นี้กันได้เลยครับ
I don't want to set the
เริ่มเรื่องกันด้วยการเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปอีกแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามนิวเคลียร์ครับ หรือที่เรียกกันว่า Great War นะครับ คูเปอร์ฮาวเวิร์ดครับ ชาวคาวบายอดฝีมือนะฮะที่เฉียบทั้งการต่อสู้ยิงปืนขี่ม้าโยนบ่วงบาศจนกลายเป็นนักแสดงที่โด่งดังครับ ในฉากฉากหนึ่งครับที่เขาได้รับบทบาทเป็นนายอำเภอครับที่ต้องยิงสังหารคนร้ายที่พยายามร้องขอชีวิต แทนที่จะจับกุมตัวทั้งที่ยังมีชีวิตครับ เขาได้ท้วงติงบทนี้จนฉากนั้นถูกสั่ง cut ครับและได้เคลียร์เรื่องบทกับผู้กำกับ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องฆ่าคนร้าย จับแบบปกติไม่ได้เหรอไอเมลครับซึ่งเป็นผู้กำกับได้ให้เหตุผลว่าคนดูรู้อยู่แล้วว่าคูเปอร์เนี่ยเป็นคนดี และนี่ก็เป็นซีนที่ผู้ชมอยากจะเห็น แต่คูเปอร์นะฮะก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดีครับ จึงถามหาบ๊อบผู้เป็นนักเขียนบทประจำกองถ่าย แต่เขาได้ถูกทางสตูดิโอไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์ครับ คูเปอร์รู้สึกเสียดายฝีมือบ๊อบอย่างมากครับ เพราะว่าเขียนบทเก่งมากไอเมลจึงพยายามอธิบายคุณค่าของหนังเรื่องนี้ ว่ามันคืออเมริกาแบบใหม่ จึงไม่ต้องการทีมงานที่เป็นพวกฝ่ายซ้าย แต่ทั้งที่ขอร้องแล้วครับโน้มน้าวก็แล้วซึ่งฟังดูไกลๆเหมือนจะกดดันคูเปอร์อยู่นิดๆคูเปอร์ก็ยังไม่ตกลงครับและได้ตัดจบด้วยการไปพักทานมื้อเที่ยง แล้วก็เดินเข้าไปหาภรรยาตัวเองทันทีครับคูเปอร์ได้เดินเข้าไปแซวเมียตัวเองที่กำลังจะทานทอฟฟี่ลาเวนเดอร์ครับเพราะว่ากลิ่นมันไม่น่าจะไปด้วยกันกับอาหารอะไรได้ แต่ต้องลองกินเพื่อเอาใจเมียครับถึงสุดท้ายจะจบลงด้วยการคายทิ้งแบบแทบจะทันทีก็เถอะ เจเน่ครับลูกสาวของเขาก็วิ่งเข้ามากินทอฟฟี่ด้วยกัน ภรรยาได้หยิบชุดมาให้คูเปอร์เปลี่ยนครับก่อนที่จะเข้าฉากต่อไป ดูเหมือนภรรยานี่น่าจะเป็น manager ของคูเปอร์นะครับคูเปอร์ที่เห็นชุดก็นิ่งติด stun ด้วยความไม่พอใจทันทีครับแต่ก็แพ้ทางเมียที่พูดโน้มน้าวจนเขายอมใจอ่อนว่าง่ายแล้วทั้งสามคนก็พากันเดินเข้าไปข้างในครับเพื่อกลับไปทำงานอีกครั้งสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการยึดมั่นในความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับโดยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งซึ่งเป็นค่านิยมของพวกคอมมิวนิสต์ครับ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับคูเปอร์ได้เดินทางไปตามหาวิลซิกมาเรื่อยๆ จนพบว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วครับศพก็เหลือแต่เพียงท่อนลำตัวที่ไร้หัวเท่านั้น เหตุการณ์นี้นะฮะได้ทำให้คูเปอร์เนี่ยถึงกับอึ้งนิ่งไปเลยครับ ก่อนที่จะเกิดอาการไอขึ้นไม่หยุดครับ คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ร่างกายของเขาปนเปื้อนสารพิษและกัมมันตรังสีเป็นเวลายาวนาน แล้วก็ร่างกายกำลังบุบสลายตัวเองไม่มีการฟื้นฟูนะครับ น่าจะต้องใช้ยาในกระเป๋าเนี่ยออกมาพ่นใส่ปากอาการก็จะหยุดไอลงนะครับ คูเปอร์เนี่ยเห็นรอยเท้าเดินทอดยาวออกไปก็หันมามองเจ้าสุนัขของวิลซิกที่มีชื่อว่า ซี เอ็กซ์ สี่ศูนย์สี่ นะฮะหรือเจ้า C นั่นเองนั่งอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเรียกให้เจ้า C เนี่ยเดินทางไปด้วยเพื่อออกตามหาส่วนหัวของวิลซิกต่อไป ทางด้านลูซี่ที่ตัดสินใจตัดศีรษะของวิลซิกเอาไปส่งให้โมเดเวอร์นะครับ ก็เดินจิกหัวตรงๆๆแบบลูกทุ่งกันมาเลยนะฮะ แบบไม่มีอะไรห่อหุ้มหรือคลุมเอาไว้ทั้งสิ้นนะฮะ เธอเดินผ่านแดนร้างไปเรื่อยๆ และได้หยุดมองทางข้างหน้าที่เต็มไปด้วยหมอกเหลือง ซึ่งมันเต็มไปด้วยพิษและรังสีนั่นเองครับ ภาพลูซี่ในตอนนี้ไม่เหมือนตอนที่เธอได้เดินออกมาจากใต้ดินใหม่ๆ อีกต่อไปแล้วนะฮะ ผิวของเธอแห้งผาก สภาพโทรมลงเยอะ แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยขึ้น โดยเฉพาะตรงร่องแก้ม เห็นได้ชัดที่สุดเลยครับ และในตอนนี้เธอทั้งเหนื่อยทั้งกระหายน้ำจัดจึงหาที่พักค้างแรมที่นั่น โดยก่อไฟไว้ข้างๆด้วยครับ แม้วิลซิกได้เคยเตือนเธอว่าอย่าก่อไฟตอนกลางคืนก็ตาม จากนั้นนะฮะเธอก็ได้รับประทานไข่ไปครึ่งลูกนะฮะแล้วก็เก็บ save เอาไว้กินมื้อหน้าต่อ ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์จากวอลสามสิบสามที่เธอพกเอามาเป็นเสบียงด้วย คราวนี้เธอได้หาผ้าห่มมาห่อศีรษะวิลซิกได้ทันที เธอได้ลูบๆคลำๆหัวของเขาด้วยความสนใจ ว่าชายคนนี้เนี่ยมีอะไรที่พิเศษนักหนา ใครๆถึงต่างต้องการตัวเขา ซึ่งเหลือแม้แต่หัวก็ยังจะเอานะฮะ แต่แล้วนะฮะเมื่อเธอจับไปโดนกกหูของวิลซิกนะครับ ตรงที่เขาฉีดบางอย่างที่มีสีฟ้านีออนเข้าไปนะฮะ มันก็ช็อตมือลูซี่ครับ และเกิดประกายไฟสีส้มแลบออกมาครับ เธอพยายามจับดูอีกครั้งแต่ก็โดนช็อตอีกครับ จึงล้มเลิกนะฮะ แล้วก็นำอุปกรณ์บางชิ้นที่เป็นชิ้นเล็กๆสีดำๆนะฮะมาทำการเชื่อมต่อกับ Smart Armlet หรือว่า Pip-Boy นั่นเอง และได้ทำการเข้าเซตรหัสก่อนที่จะยึดมันเข้าไปไว้ข้างในโพรงจมูกของวิลซิกเพื่อความปลอดภัยครับ จากนั้นลูซี่ก็นั่งคิดถึงอัศวินที่มาช่วยเธอไว้นั่นก็คือแม็กซิมัสนั่นเอง และก็อยากรู้ครับว่าเขาเป็นใคร ซึ่งแม็กซิมัสนะฮะอัศวินในใจของลูซี่นั้นในตอนนี้กำลังใช้โซ่ลากชุดเกราะบุบบุบบี้บี้มาแขวนไว้กับเสาครับ แล้วก็ลงมือรื้อชิ้นส่วนในตัวของชุดเกราะออกมาดูเพื่อซ่อมมันครับ แต่แล้วในตอนนั้นครับทางพาราดอนก็ติดต่อกลับมางานเข้าแม็กซิมัสเต็มๆครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าควรจะทำไงดี ก็เลยตัดสินใจรับสายแล้วก็อ้างตัวเป็นอัศวินไททัสมันซะเลยครับ เขารายงานว่าเขาถูกจู่โจมและเด็กรับใช้ไม่รอด ได้ตายอย่างมีเกียรติ ทางพาราดอนจึงได้จัดหาเด็กรับใช้ใหม่ส่งไปให้ โอ้โห เหมือนกับของกินหมดแล้วก็โยนเสบียงส่งไปให้อะไรประมาณนี้ฮะ โอ้โห ดูไม่เป็นคนเลย เขาจึงรีบปฏิเสธเพราะกลัวความลับแตกครับ แต่ทางพาราดอนก็ยังจะยืนยันส่งเด็กรับใช้มาให้อยู่ดี แม็กซิมัสไม่รู้จะทำยังไงต่อไปครับ ด้วยความกลัวบวกกับความลนฮะ จึงกระชากอุปกรณ์สื่อสารในชุดเกราะออกมาแล้วก็กระทืบทำลายทิ้งทันที เพื่อไม่ให้มีใครติดต่อเขาได้อีก จากนั้นก็ปิดระบบชุดเกราะและนำอุปกรณ์ควบคุมศูนย์ถ่วงเข้าไปซ่อมในเมืองครับ ซึ่งช่างได้เรียกค่าซ่อมในราคา ห้า ฝา แต่เขามีเหลือ สี่ ฝา ขอต่อราคาช่างก็ไม่ยอมลดให้ครับ จึงเดินกลับออกไปโดยไม่รู้จะเอายังไงต่อดี แต่แล้วเขาก็หันไปเห็นกับร้านรับซื้อฟันที่อยู่ข้างๆ ร้านซ่อมพอดี เขาเลยไปขายฟันแลกมาเป็นค่าซ่อมครับ โดยเสนอจ่ายพิเศษให้ช่างเพื่อเพิ่มอีกฝาหนึ่งหากทำเสร็จไว ช่างเลยหยิบอุปกรณ์ควบคุมศูนย์ถ่วงและใช้เครื่องมือ ยิงไปปุ๊กหนึ่งเกิดประกายไฟแลบขึ้นแล้วก็เสร็จครับแม็กซิมัสยืนเท้าเอวมองค้อนช่างทันทีครับคือถ้ามันจะซ่อมง่ายขนาดนี้แล้วจะเรียกราคามาหาโหดเพื่อแถมยังต้องจ่ายเพิ่มอีกฝาหนึ่งด้วยงานนี้แม้ว่าแม็กซิมัสจะซ่อมอุปกรณ์ได้สำเร็จครับแต่ก็เหมือนเขาจะมีอริเพิ่มมาอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะเมื่อแม็กซิมัสนะฮะกลับมาก็พบว่าชุดเกราะกำลังโดนแก๊งโจรกระจอกนะฮะพยายามงัดแงะอยู่ฮะเขาจึงแสดงตัวและก็สั่งให้แก๊งโจรกระจอกเนี่ยถอยออกมาแก๊งโจรเนี่ยบางส่วนเนี่ยได้วิ่งหนีไปครับส่วนอีกสี่คนที่เหลือก็ได้ประกาศว่ากระทืบแม่งให้เละอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินเข้ามาตันหน้าแม็กซิมัสทันทีเขาพยายามสู้กลับด้วยทุกอย่างที่มีแถวนั้นครับแต่ด้วยจำนวนคนที่มีมากกว่าขนาดตัวที่ใหญ่กว่าและความโชกโชนในการก่อเรื่องที่มีมานานกว่าครับทำให้แม็กซิมัสเนี่ยโดนรุมกระตืบสน่วมไปเลยครับ จากนั้นนะฮะชาวแก๊งครับกลับม้วนชุดเกราะอีกครั้งครับจนเปิดมันได้สำเร็จระหว่างที่กำลังพยายามหาวิธีใช้งานชุดอยู่เนี่ยแม็กซิมัสก็ลุกขึ้นแล้วก็หยิบคีมเหล็กขนาดใหญ่พร้อมฝารองโถส้วมที่แถวกองขยะจากนั้นมาด้วยไม่เข้าใจนะครับว่ามีอะไรกับฝารองส้วมนักหนาแล้วก็เดินตรงเข้าไปจัดการเหล่าโจรกระจอกทันทีนะครับโดยเริ่มจากเจ้าตัวใหญ่ที่ปรีเข้ามาหาเขาก่อนนะฮะแม็กซิมัสเลยใช้คีมเหล็กฟาดเข้าให้ที่หน้าเต็มๆครับแถมยัง forehand backhand นะฮะจนเจ้ายักษ์เนี่ยล้มลงไปสลบไปเลยนะฮะทุกคนเนี่ยจึ้งตึงชะงักมือหันกลับมาดูแต่แล้วเจ้าแม็กซิมัสที่ไวกว่าก็รีบพุ่งเข้าจัดการคนในก๊วนอีกคนจนล้มลงอย่างรวดเร็วครับแต่ก็ถูกอีกสองคนที่เหลือจับตัวไว้แล้วก็กระแทกเข้าไปในชุดเกราะจากนั้นก็ชกเตะต่อยฟาดหน้าด้วยมือเปล่าจนกระทั่งแม็กซิมัสเนี่ยถูกชกเข้าที่กลางลำตัวครับและถูกบีบคออย่างแรงและหนึ่งในชาวโจรกระจอกที่โดนเขาซัดล้มลงก็ลุกขึ้นมาหาเขาพร้อมคีมเหล็กอันใหญ่แม็กซิมัสที่ถูกมันฟาดเข้าให้กลางท้องจะจุกเจ็บตาค้างนะฮะในขณะที่อีกคนก็ยังบีบคอและจับเขากระแทกกับชุดเกราะไม่หยุดทันใดนั้นแม็กซิมัสก็เอื้อมมือเข้าไปในชุดเกราะครับแล้วก็มือของชุดเกราะเนี่ยก็ขยับตามที่แม็กซิมัสสั่งนะครับโดยขยับเข้าไปจับศีรษะของชาวโจรกระจอกอีกคนนะฮะที่ยืนหัวเราะอย่างสะใจอยู่ใกล้ๆแล้วก็บีบจนกระโหลกแตกตายคามือทันทีโอ้โหฉากนี้นี่ไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะฮะสุดยอดสร้างความตกใจให้กับพวกชาวโจรกระจอกที่เหลือนะฮะพากันวิ่งหนีแบบเตลิดเติดเติงไม่คิดชีวิตแต่แม็กซิมัสเองนะฮะก็ได้ทรุดคาชุดเกราะไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วในตอนนั้นเขาก็ได้หันไปเห็นฮอของพาราดอนบินมาถึงพอดีครับแม็กซิมัสตกใจมากรีบวิ่งไปดูและพบว่าพวกพาราดอนได้พาเด็กรับใช้คนใหม่มาส่งและเด็กรับใช้คนนั้นก็คือทัสดิสนะครับอดีตนักแสวงอริเก่าที่ชอบทำร้ายเขาอยู่บ่อยๆนั่นเองครับแม็กซิมัสรีบวิ่งหน้าตาตื่นกลับมาตั้งตัวที่ศูนย์ควบคุมที่โถงชุดเกราะและรีบสวมชุดเกราะทันทีครับในตอนนั้นนะฮะทัสดิสนะครับก็รีบวิ่งเข้ามาคุกเข่ารายงานตัวกับเขาเช่นกันนะฮะแต่เมื่อทัสดิสได้เดินไปเห็นศพดับกองสยองอยู่แถวนั้นเนี่ยก็รายงานตัวเสียงสั่นและหวาดกลัวครับและยิ่งผวานะครับเมื่อเขาเห็นแม็กซิมัสในชุดเกราะยกมือขึ้นครับด้วยความกลัวนะฮะทัสดิสรีบร้องขอชีวิตและประกาศว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อรับใช้เขาแม็กซิมัสเห็นอย่างนั้นก็ยิ้มอย่างพึงพอใจครับแล้วก็เริ่มรับน้องด้วยการโยนบางอย่างมาให้ทัสดิสขัดเหมือนที่เขาเคยโดนนะฮะ ทัสลิสนะฮะก็รีบไปขัดอย่างกระตือรือร้นครับ และก็รีบรายงานคำสั่งใหม่จากนักบุญอาวุโสที่ฝากมาบอกว่าพาราดอนไม่ใช่พวกเดียวที่ตามล่าเศษซากจากโลกเก่าชิ้นนี้ เพราะว่าใครก็ตามที่ได้ตัวเป้าหมายจะได้เป็นผู้คุมแดนร้าง และให้ฆ่าทุกคนที่ขวางทางครับแม็กซิมัสได้ยินคำสั่งที่ดูโหดเหี้ยมก็แอบเงิบอยู่เหมือนกัน จากนั้นเขาก็รับคำครับแล้วก็เริ่มออกเดินทาง ในขณะที่ลูซี่ได้เดินทางมาถึงแดนร้างแถวแถวฮอลลีวูดบลูเลวาร์ดนะครับ จุดที่เคยเป็นโรงงานผลิตฝาขวดเก่านะครับ ก็เธอก็ดีใจมากเพราะว่าผ่านเมืองนี้ถึงที่ที่โมเดเวอร์อยู่สักที ที่นี่เต็มไปด้วยซากสิ่งก่อสร้างไร้ผู้คนอยู่อาศัย บางจุดก็จมอยู่ในแม่น้ำครับ ลูซี่เห็นลูกกวางยืนอยู่ริมแม่น้ำจึงเดินเข้าไปหาเด็ดหญ้าแถวนั้นให้มันกินครับ แล้วก็ยิ้มอย่างเอ็นดู แต่แล้วก็มีเสียงบางอย่างคล้ายสัตว์ประหลาดดังขึ้น ลูกกวางถูกบางอย่างลากลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาเธอครับ ลูซี่ยิงใส่มันทันทีก่อนจะวิ่งมาแอบด้านหลังซากรถครับ แต่แล้วเสียงก็กลับดังขึ้นด้านหลัง เมื่อกลับไปมองเธอก็ถูกบางอย่างคล้ายสัตว์น้ำชนิดหนึ่งผสมกับสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ซึ่งเราดูแล้วก็น่าจะเหมือนกับเจ้าตัว เอ็กซ์ลอตนะครับ ขนาดยักษ์ที่ลากไปทางด้านหลังครับ ลูซี่งัดปืนออกมายิงป้องกันตัวครับ ซึ่งมันได้ผล และมันก็หนีไป ส่วนเธอได้แผลที่แขนครับ แต่เลวร้ายก็คือมันงาบเอาถุงผ้าที่ใส่หัววิลซิกไปด้วยครับ แล้วก็ลากหายลงน้ำไปเลย จนโผล่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำครับ ลูซี่จึงปลดข้าวของเตรียมลงไปตามหามัน แต่แล้วเธอก็ถูกปืนจ่อจากด้านหลังก็เป็นฝีมือของคูเปอร์นะครับ ที่ทักทายเธอเสร็จเขาก็ใช้ปืนฟาดหน้าอย่างแรงจนล้มหน้าหันครับ แล้วก็ถามหาหัววิลซิกทันที เขาเททุกอย่างในกระเป๋าของเธอออกมาจนหมดก็ไม่พบแม้แต่เงาครับ ลูซี่รีบระล่ำระลักสารภาพออกมาว่าเธอทำมันหายนะครับ คูเปอร์จึงสำรวจร่องรอยแถวนั้น แล้วก็ไปเจอกับกองเมือกเหนียวหนืดสีโคลนกองใหญ่นะครับ ก็เลยรู้ว่าเป็นฝีมือของสัตว์กลายพันธุ์ที่มีชื่อว่าจอมเขมือบนั่นเอง กลับมาทางด้านผู้ที่อยู่ในอุโมงค์หลบภัยใต้ดินที่วอลสามสิบสามกันบ้างนะครับ นอมนั่งหน้าจ่อยอยู่หน้าห้องประชุมนะฮะ ส่วนเซตก็ถูกสอบสวนอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าสภาเนี่ยไม่พอใจครับที่ทั้งคู่เนี่ยเปิดประตูวอลให้ลูซี่ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าเซตถูกย้ายตำแหน่งเขาไม่ได้เป็นผู้คุมประตูอีกต่อไปแล้ว แม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เซตก็ไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะเป็นอะไรอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ทำหน้าคล้ายจะร้องไห้ก่อนจะเดินออกไปนะครับแล้วคนต่อไปก็คือนอมครับ ทันทีที่เข้ามานั่งในห้องวูดดี้ก็เปิดเข้าชุดใหญ่เลยครับ นอมถูกตำหนิเรื่องที่ว่าร่วมมือกับเซตเปิดประตูส่งลูซี่ออกไปสู่อันตราย แต่ก็ยังพูดไม่จบครับ เร็กพูดขึ้นมาแทรกเสียงดังกว่าว่านอมเนี่ยเกือบทำให้พวกเราทุกคนถูกฆ่า โดยพื้นฐานวอลนั้นไร้เทียมทานอยู่แล้ว ซึ่งการที่พวกนักปล้นจะเข้ามาในวอลสามสิบสองได้ก็แสดงว่ามีคนเปิดประตูออกไป แต่เบ็ตตี้เองก็ช่วยพูดเสริมว่า หรือเรียกให้ถูกก็คือช่วยซ้ำนั่นแหละ โดยการย้ำว่าการตัดสินใจพลาดแค่ครั้งเดียว ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องเสี่ยงไม่ใช่แค่วอลสามสิบสองแต่รวมถึงวอลสามสิบสามกับสามสิบเอ็ดด้วย เมื่อเธอได้โทรเลขไปหาผู้ดูแลวอลสามสิบเอ็ดมาแล้วก็โชคยังดีที่พวกเขายังปลอดภัย ไม่อย่างนั้นนอมอาจจะทำลายร่องรอยอารยธรรมสุดท้ายไปเลยก็ได้ นอมฟังแล้วก็ของขึ้นทันทีจึงแย้งกลับไปว่ามันเป็นความคิดของลูซี่ แต่นอมก็โดนตำหนิอยู่ดีที่เขาไม่พยายามห้ามไว้ให้ได้ วูดดี้นะฮะได้อ้างถึงผลการทำงานของนอมที่ผ่านมาครับว่าทุกงานที่นอมได้รับมอบหมายให้ไปทำล้วนแต่ได้รับการประเมินว่าเขาไม่มีความกระตือรือร้นนอมจึงถูกย้ายให้ไปอยู่ทำงานซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์และดูแลข้อมูลต่างๆเพราะว่านอมโต้ตอบอย่างรู้ทันเบ็ตตี้ก็เลยเปลี่ยนใจครับมอบหมายหน้าที่ใหม่ให้นอมทำนั่นก็คือการเข็นอาหารมาส่งให้พวกนักปล้นที่ถูกขังไว้ในห้องหนังสือเพราะป้าเบ็ตตี้เนี่ยรู้ว่านอมเนี่ยเป็นพวกขี้กลัวครับเลยส่งให้มาเจอกับพวกนักปล้นซะเลยเป็นการแก้เผ็ดที่นอมพูดจารู้ทันสภาดีนัก ส่วนทางด้านแม็กซิมัสนะฮะในตอนนี้ก็ยังคงรับน้องด้วยการแกล้งเด็กรับใช้โดยสั่งให้ปีนขึ้นไปหาแอปเปิลบนต้นไม้สูงซึ่งแม้แต่ปิดตาข้างหนึ่งก็ยังรู้ครับว่ามันไม่มีทางที่จะมีอะไรกินได้อยู่บนนั้นแน่นอนครับเพราะว่าต้นไม้มันตายหมดแล้วนะฮะแต่แล้วทัสดิสก็ร่วงลงหงายหลังลงมาครับด้วยความกลัวเพราะว่าเคยเห็นศพที่ถูกเขาบดขยี้หัวเละมาก่อนจึงรีบออกตัวว่าเขายังมีอาหารอยู่แม็กซิมัสเลยบอกว่าไม่หิวแล้วแล้วก็แอบยิ้มอยู่ข้างในครับจากนั้นก็ออกเดินทางต่อ ทัสดิสเสนอว่าหากพบเป้าหมายแล้วควรซ่อมวิทยุชุดเกราะของเขาจะได้เรียกกำลังเสริมจากพาราดอนแม็กซิมัสรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าถ้ากำลังเสริมมาความลับเขาแตกแน่จึงประกาศชัดว่าตนเองเนี่ยจะทำการเก็บกู้ด้วยตนเองนะฮะทัสดิสก็เลยเอออห่อหมกตามเพราะว่าความหวาดกลัวนะครับและทั้งคู่ก็ออกเดินทางร่วมกันอีกครั้งทัสดิสชวนอัศวินผู้เป็นเจ้านายคุยเกี่ยวกับเป้าหมายเลยรู้ว่าเขาได้เจอกับเป้าหมายแล้วแต่ชายคนนั้นหนีไปกับผู้หญิงในตอนที่เขาถูกกูลโจมตีครับทัสดิสคิดว่าคงจะถูกจัดการลงไปอย่างง่ายดายแล้วแต่แม็กซิมัสปฏิเสธครับโดยให้เหตุผลว่าถ้าเจอกูลก็เจอเป้าหมายทัสดิสดูจะไม่เข้าใจกับการกระทำของอัศวินผู้เป็นนายครับที่ไม่ได้จัดการแต่กลับปล่อยกูลไปครับทันทีที่อัศวินผู้เป็นนายหันมาเขาก็เริ่มพลิกลิ้นอย่างว่องเลยครับโดยเขาชมว่าไอเดียเจ๋งดีครับท่านเพราะว่าชาวแดนร้างทุกคนเนี่ยมักทิ้งร่องรอยของกัมมันตภาพรังสีไว้ที่ปล่อยให้กูลรอดก็เท่ากับสร้างโอกาสที่จะตามหาที่อยู่ของเป้าหมายได้พูดแล้วก็หยิบอุปกรณ์วัดรังสีออกมาจากกระเป๋านะฮะแล้วก็พบร่องรอยที่เป้าหมายหนีไปจึงเดินนำหน้าพาเจ้านายออกตามหาเป้าหมายทันทีครับ จนมาหยุดยืนอึ้งเป็นหอยเชลล์ขาดน้ำอยู่ตรงหน้าศพไร้หัวครับซึ่งนอนตายอยู่ห่างออกไปแต่ก็ยืนยันว่าใช่เป้าหมายหรือเปล่าก็นับว่ายากครับทัสดิสจึงงัดหน้ากระดาษที่มีรูปหน้าของเป้าหมายออกมาเทียบครับกับศพไร้หัวซึ่งดูแล้วเขาก็มั่นใจครับว่าต้องใช่แน่ๆจึงถามอัศวินผู้เป็นนายครับว่าต้องนำร่างกลับไปด้วยไหมแม็กซิมัสก็ปฏิเสธเพราะเขาคิดว่าถ้ามันทิ้งร่างไว้ก็แสดงว่ามันไร้ค่าครับทั้งนายทั้งบ่าวจึงพากันเดินออกตามหาหัวของวิลซิกครับเพื่อบรรลุภารกิจจากนั้นทัสดิสครับก็หยิบอุปกรณ์ของเขาเองออกมาวัดกัมมันตภาพรังสีนะฮะเพื่อหาทิศทางที่จะเดินต่อไปแต่แม็กซิมัสก็เดินนำลิ่วไปเลยเพราะว่ามันมีรอยเท้าไว้เห็นเต็มสองตาอยู่แล้วนะฮะทัสดิสนะฮะจึงรีบหอบข้าวของตามเข้าไปนิดๆส่วนฝั่งลูซี่ที่เจอกับคูเปอร์นะฮะที่มาตามหาหัวแต่ได้หัวเนี่ยหายไปแล้วนะฮะเพราะว่าถูกจอมเขมือบงาบตัดหน้าไปซะก่อนก็เลยใช้ลูซี่เป็นเหยื่อล่อจอมเขมือบมาซะเลยโดยจับเธอมัดไว้กับน้ำแล้วก็แขวนค้อนเจาะไว้ที่ตัวเธอเพื่อถ่วงน้ำหนักให้จมลงครับแล้วก็ดึงเธอขึ้นมาหายใจเป็นพักๆโอ้โหเหมือนกำลังตกปลาเลยทีเดียว ลูซี่นะฮะพยายามขอร้องให้เขาหยุดทรมานเธอเพราะเธอเองก็มีความจำเป็นต้องใช้หัวของวิลซิกเหมือนกันจากนั้นก็เล่าเรื่องของพ่อที่เป็นผู้ดูแลวอลนะฮะและได้ถูกนักปล้นจับตัวไปซึ่งจำเป็นต้องใช้หัวของวิลซิกเพื่อเอาตัวพ่อคืนซึ่งถ้ากูลคูเปอร์ช่วยเธอตามหาเนี่ยเธอจะให้ทุกอย่างกับเขาแต่ยังไม่ทันพูดจบนะฮะคูเปอร์ก็ผลักตกน้ำไปซะก่อนครับเพราะว่าเท้าของเธอถูกมัดไว้กับท่าน้ำส่วนที่จมลงก็มีแค่หน้าครับโดยไม่สนใจด้วยนะฮะว่าเธอจะจมน้ำตายหรือเปล่าลูซี่พยายามตะเกียกตะกายครับสักพักหนึ่งคูเปอร์ก็เห็นหมุนรอกตัวเธอขึ้นมานะฮะจากน้ำใบหน้าเนี่ยสบายอารมณ์มากลูซี่พยายามโน้มน้าวให้เขาหยุดนะครับด้วยเหตุผลว่าการทรมานเป็นเรื่องที่ผิดคูเปอร์ฟังแล้วก็ส่ายหัวพร้อมกับแนวคิดที่สวยหรูก็ใช้อะไรไม่ได้ก็จริงจากนั้นก็พูดถึงงานวิจัยจากวอลเทคนะที่ได้ถูกตีพิมพ์ขึ้นมาซึ่งมันบอกว่าการทรมานคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดและมันก็ไม่ใช่แนวคิดอันสวยหรูของเธอก็ไม่ได้ทำให้การทรมานหายไปจากโลกนี้ได้เลยสักนิดระหว่างนั้นลูซี่พยายามดิ้นรนแก้มัดก็ทำให้เราเห็นว่าระดับกัมมันตรังสีที่ Smart Armlet นั้นได้วัดได้อยู่ในระดับแปดจากระดับสิบซึ่งนับว่าสูงปรี๊ดเลยทีเดียวและกูลคูเปอร์ก็หยิบร่างบางอย่างที่ดูคล้ายปลิงขนาดเท่านิ้วโป้งนะฮะมีหนวดยาวหลายเส้นนะฮะมีปากแยกเป็นสี่แฉกมีฟันบดเคี้ยวอยู่ข้างในแล้วก็มีสองหัวซึ่งมันจะต้องเป็นสัตว์กลายพันธุ์อย่างแน่นอนซีเห็นแล้วก็แลบลิ้นเลียปากรอด้วยแววตาเป็นประกายฮะเมื่อคูเปอร์โยนมันให้ซีมันก็กระโจนงับกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยทันทีครับลูซี่พยายามอ้อนวอนคูเปอร์ครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องใช้หัววิลซิกเหมือนกันแล้วปลดรอกปล่อยเธอลงน้ำไปอีกรอบครับเสียงซีเห่าไม่หยุดในขณะที่กูลคูเปอร์ก็ผิวปากเป็นระยะระยะเพื่อเรียกจอมเขมือบให้ออกมาแต่แล้วในที่สุดลูซี่ก็สังเกตเงาบางอย่างที่กำลังตรงเข้ามาหาเธอจากใต้น้ำเธอพยายามร้องเรียกแต่ก็ทำไม่ได้ครับกระทั่งจอมเขมือบพุ่งเข้ามางับค้อนที่คูเปอร์ผูกไว้กับร่างของเธอเพื่อเอาไว้ใช้ถ่วงน้ำหนักลูซี่เลยพยายามดิ้นหนีตายอยู่ใต้น้ำครับเป็นช่วงเวลาที่คูเปอร์ต้องดึงเธอขึ้นมาหายใจพอดีแต่รอกกลับหมุนไม่ได้ครับเขารู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นจึงใช้ตะขอในเกี่ยวตัวเธอยกขึ้นจากน้ำแทนเจ้าจอมเขมือบกระโจนเข้ามาเกาะบนท่าน้ำด้วยครับลูซี่ถอยห่างออกมาด้วยความหวาดกลัวมันใช้เท้าหน้ายันตัวขึ้นเหนือน้ำเพื่องาบลูซี่ลงไปจัดการเธอใช้ขาถีบมันพร้อมกับถอยหนีไปด้วยโดยมีคูเปอร์เนี่ยยืนใช้ฉมวกแทงมันอยู่ข้างหลังกูลคูเปอร์นะฮะถูกหางของมันฟาดหน้าจนล้มลงในขณะที่ลูซี่เนี่ยถูกงับขาซ้ายและกำลังจะถูกลากลงน้ำลูซี่ควานหาของที่จะใช้เป็นอาวุธได้จนไปเจอกับกระเป๋าของกูลคูเปอร์ที่วางไว้แถวนั้นก็เลยหยิบมาฟาดหน้ามันจนมันปล่อยขาที่งับไว้ครับและพบว่าส่วนที่โดนงับเมือกเหนียวเนี่ยสีโคลนหุ้มอยู่ครับ จอมเขมือบคงจะไล่งับเธอต่อจึงจับกระเป๋าครับที่เป็นของกูลคูเปอร์ครับยัดใส่ปากมันแทนมันเคี้ยวก่อนที่จะคายออกมาครับจากนั้นก็คำรามแล้วก็งับงับงับเอานะฮะซียืนไล่เห่าจอมเขมือบไม่หยุดก่อนที่จะกระโจนเข้าไปนะฮะงับนิ้วมันแล้วก็สะบัดไม่หยุดนะครับจอมเขมือบคำรามร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วก็หนีลงน้ำไปทันทีครับกูลคูเปอร์ได้ลุกขึ้นมารีบเช็คกระเป๋าตัวเองครับและพบว่ายาที่เขาใช้ประจำมันถูกงับแตกละเอียดไปหมดเลยนะฮะเขาเลยตะโกนด่าลูซี่อย่างหยาบคายสุดแบบเชี่ยแม่งเอ้ยไอ้เชี่ยนี่อะไรประมาณนั้นก่อนที่จะเป่าให้เธอกระจุยด้วยความโมโหนะฮะวิธีนั้นเองลูซี่ก็สู้กลับด้วยการพูดประชดประชันเหน็บแนมนะฮะแบบไม่กลัวตายเช่นกันและเธอก็พูดถึงกฎเหล็กให้กูเปอร์ฟังว่าจงทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำกลับคืนมาแต่กูเปอร์ไม่ได้สนใจอะไรที่เธอพูดเลยครับยังคงครุ่นคิดเกี่ยวกับหัววิลซิกครับและจอมเขมือบก่อนที่จะพึมพำนะฮะว่าพวกมันย่อยช้าและก็ยังมีเวลาครับจากนั้นก็หยิบบ่วงบาศจากในกระเป๋าออกมาคล้องคอลูซี่ครับแล้วก็ลากเธอเดินออกไปจากท่าน้ำแล้วก็พูดถึงกฎเหล็กของแดนร้างบ้างครับว่าเธอนั้นถูกเพื่อนเฮงซวยเนี่ยทำให้ไขว้เขวทุกครั้งไป ทั้งคู่ออกเดินไปแล้วนะฮะในขณะที่เจ้าซียังคงยืนเห่าอยู่ที่ท่าน้ำไม่ไปไหนซึ่งกูลคูเปอร์ก็เลิกสนใจมันไปแล้วครับเช่นกัน ส่วนแม็กซิมัสในตอนนี้นะฮะกำลังสนอกสนใจกับเศษกล่องกระดาษที่มีสีสันสดนะครับในระหว่างนั้นทัสดิสก็ขึ้นมาเปิดเกราะด้านหลังนะฮะแถวศีรษะออกพร้อมที่จะกล่าวขอโทษที่เขาละเลยต่อหน้าที่แม็กซิมัสตกใจลุกขึ้นมาเอามือฟาดจนทัสดิสร่วงหงายหลังกระแทกกับพื้นครับและตะโกนถามอย่างเกรี้ยวกราดว่าเขาทำอะไรทัสดิสนั้นเพียงแค่ต้องการเติมน้ำใส่ถุงให้เป็นผู้เป็นนายเท่านั้นแม็กซิมัสจึงยอมให้เขาเติมน้ำต่อจนเสร็จทัสดิสครับเติมน้ำไปก็คุยจ้อไปด้วยครับทำให้เขารู้ว่าเติบโตมากับการทำงานฟาร์มแล้วก็แมลงวันโดยทำหน้าที่เป็นคนขี้ครับก็คือขี้ให้แมลงวันเอาไปกินนั่นแหละแล้วก็เอามันไปขายเป็นโปรตีนครับจากนั้นทัสดิสก็ถามถึงการตายของเด็กรับใช้คนก่อนครับแม็กซิมัสจึงแกล้งถามเขากลับว่าให้ทัสดิสเนี่ยพูดถึงเด็กรับใช้คนเก่าที่ตายไปคาดไม่ถึงว่าทัสดิสจะชมว่าแม็กซิมัสเนี่ยเป็นคนดีแม็กซิมัสเลยสั่งให้ทัสดิสเล่าเรื่องแย่ๆที่เคยทำกับเด็กรับใช้คนเก่าที่ตายไปให้ฟังบ้างทัสดิสเลยสารภาพออกมาว่าตนเองและคนอื่นๆเนี่ย ใจร้ายกับเขามากไปหน่อยครับเพราะปกติแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกอัดซะน่วมครับและพวกเขาก็เคยซัดตนเองจนน่วมอยู่ตลอดเช่นกันสักวันหนึ่งครับที่พวกหน้าใหม่เดินทางมาถึงเขาเลยเป็นฝ่ายแกล้งและทำร้ายบ้างโดยใช้แม็กซิมัสเป็นตัวแทนตัวเองซะเลยครับแล้วก็ได้ผลนะฮะในที่สุดเขาก็โด่งดังและแค่หวังว่าแม็กซิมัสจะได้ใช้ชีวิตให้นานพอที่จะเจอคนโดนอัดแทนเขาต่อไปเพราะมันแฟร์ดีครับแม้เขาจะรู้ดีแก่ใจว่ามันมีคนตายตลอดเวลานะฮะจนดูเหมือนว่ามันเป็นกฎของแดนร้างไปซะแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดีครับเมื่อแม็กซิมัสได้ฟังความในใจของทัสดิสนะครับก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแถมยังบอกให้เขาไม่ต้องรู้สึกแย่อีกด้วยจากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันต่อครับ ตัดภาพมาที่ห้องคุมขังนักปล้นในวอลสามสิบสามครับซึ่งแม้จะอยู่ในคุกแต่ก็อยู่ดีกินดีครับมีอาหารมาเสิร์ฟทุกมื้อไม่ต้องอดอดอยากอยากเหมือนตอนอยู่ข้างบนนะฮะวันนี้เหล่าสภาทั้งสามนะฮะก็ได้นัดทุกคนประชุมร่วมกันเรื่องการตัดสินโทษของนักปล้นนะฮะซึ่งก็ดูเหมือนกันหาเสียงแข่งระหว่างเร็กและก็วูดดี้ซะมากกว่าเร็กนะฮะไม่ต้องการกำจัดนักปล้นทิ้งแต่ต้องการให้โอกาสได้การสอนจริยธรรมให้พวกเขาแทนมันอาจจะเผยแพร่ไปสู่ผู้อยู่อาศัยข้างบนและก็พื้นผิวอื่นๆได้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเร็กพูดจบวูดดี้ก็กล่าวชมและเบธก็พูดเสริมว่าเรียกสภาทั้งสามทำงานกันเป็นทีมดีจริงๆนะทุกคนนะฮะพร้อมใจกันปรบมือเห็นด้วยครับจากนั้นสภาทั้งสามก็แสดงวาทศิลป์เพื่อทำให้ประชาชนนิยมกันต่อนะครับซึ่งแนวคิดมันก็สวยหรูดูดีแหละแต่เพ้อฝันนะครับนำมาใช้จริงไม่ได้สเตฟานีก็นั่งฟังอย่างขัดใจครับแล้วก็ไม่พอใจกับแนวทางปฏิบัติต่อนักโทษครับเพราะว่าสามีของเธอถูกคนเหล่านั้นเนี่ยฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนั่นเองเธอพยายามนั่งก้มหน้าเม้มปากสะกดอารมณ์โมโหเดือดดาลเอาไว้ส่วนนอร์มเองก็มองสามผู้นำอย่างปลงๆเช่นกันยังไม่ทันจะประชุมเสร็จครับสองผู้นำก็เร็กแล้วก็วูดดี้นะฮะเริ่มคอมเมนต์กันเองซะแล้วทั้งสองคนแย่งกันพูดนะฮะคนประชุมคนหนึ่งพูดว่าเขาเองก็สอนเชคสเปียร์ให้เป็นนักปล้นได้ แต่ว่าอีกคนเห็นว่าควรเริ่มจากรากฐานจริยธรรมก่อน ชายใส่แว่นอีกคนก็ยกมือบอกว่ายินดีจะสอนแคลคูลัสให้เช่นกัน นอมถึงกับหัวเราะออกมาครับกับเรื่องตลกร้ายนี้ เพราะว่านอมได้สัมผัสความจริงที่โหดร้ายแล้วว่าพวกนักปล้นเนี่ยฆ่าและจับตัวพ่อเขาไป ส่วนพี่สาวก็ไม่รู้ชะตากรรม จึงรู้สึกขับขนกับแนวคิดที่ดูเพ้อฝันสวยหรู ดูได้แต่ตาฮะใช้งานไม่ได้จริงอะไรประมาณนี้ เร็กเห็นอาการเพื่อนหลังห้องแอบหัวเราะจึงยิงคำถามสื่อถึงความเห็นเพื่อนทันทีครับ ทุกคนหันมามองเขาเป็นตาเดียว นอมพูดถึงสิ่งที่ตนเองคิดออกมาว่า การช่วยพวกนี้ไม่ใช่งานของเรา เพราะมันคือฆาตกร แล้วมันก็มีคนแย้งขึ้นมาครับ เพราะว่ารู้สึกว่านักปล้นพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่การจะปล่อยตัวไปก็ไม่ได้ เพราะว่านักปล้นมีความรู้และระบบความปลอดภัยในวอลไปแล้ว นอมก็ยังยืนยันให้ทำในสิ่งที่นักปล้นทำกับเรานั่นก็คือฆ่ามันแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยซะ ทุกคนต่างหันมามองนอมเป็นตาเดียวครับ โดยมีเร็กยืนแซะอยู่บนเวทีแบบกรุบๆ สเตฟานีหันมามองหน้านอมเพราะว่าเธอก็คิดอย่างเดียวกับเขาระหว่างประชุมนะครับก็มีช่างมาขอปรึกษาเรื่องชิปน้ำนะฮะซึ่งเหล่าท่านผู้นำก็ให้เขาพูดธุระมาเลย แม้ฝ่ายช่างจะทำท่าอึกอักก่อนตอบว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ดูแลแม็กเลนนะฮะซึ่งหมายถึงแฮงค์เนี่ยเลือกที่จะนำมาถกกันเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะนำมาเสนอในกลุ่มใหญ่ เมื่อเหล่าผู้นำยังคงยืนยันให้พูดมาซะเลยช่างก็จัดให้ เขาบอกว่าชิปน้ำถูกทำลายแล้ว และจะมีน้ำเพียงพอสำหรับให้ประชากรอยู่ได้อีกประมาณสองเดือน ไม่นับรวมส่วนที่นักโทษใช้ เร็กพูดแทรกเสียงดังครับให้ยุติการประชุมกลางอากาศทันทีนะครับเขากล่าวขอบคุณช่างแต่ช่างคนนั้นก็กรอกตามองทั้งคู่อย่างไม่พอใจ เพราะว่าคำขอบคุณของท่านผู้นั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแม้แต่น้อย หลังการประชุมครับสเตฟานีได้เดินไปคว้ามือนอมครับและได้ระบายความในใจออกมาว่านักปล้นมันได้ฆ่าสามีเธอ ถ้าแฮงค์พ่อของเธออยู่ที่นี่แล้วก็เขาจะทำสิ่งที่ถูกแน่นอน ทั้งคู่มองตากันอย่างเข้าใจครับสเตฟานีพูดจบเธอก็เดินออกไปจากที่นั่น นอมหันไปมองสามผู้นำแล้วก็ครุ่นคิดบางอย่างครับ กลับมาฝั่งแดนร้างกันบ้างครับแม็กซิมัสกับทัดดิสนะฮะเดินทางมาถึงแม่น้ำซึ่งจุดที่ลูซี่เจอกับกวางและก็จอมเขมือบนะฮะแม็กซิมัสได้พาทัสดิสพากันเดินลงลุยน้ำครับตามอุปกรณ์วัดสัญญาณไปเรื่อยๆแล้วทัสดิสก็พบกับหน้าปัดแสดงผลการวัดรังสีที่ได้เกิดขึ้นอย่างผิดปกตินะฮะเข็มแกว่งไปมาไม่หยุด ซึ่งมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนทัสดิสจึงคาดว่าอุปกรณ์อาจจะรับสัญญาณจากอสุรกายหรือไม่ก็อะไรบางอย่างพร้อมกับจ้องลงไปในน้ำเขม็งก่อนที่จะสารภาพว่าเขาไม่แน่ใจว่าได้ตามอสุรกายถูกตัวหรือเปล่าและอสุรกายที่ว่าก็ตรงดิ่งมาหาทั้งคู่ทันทีครับสิ่งแรกที่แม็กซิมัสทำก็คือด่าหัวทัสดิสนะฮะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป็นความผิดตัวเองเช่นกัน และก็พร้อมจะนำหน้าต่อสู้กับมันแม็กซิมัสที่หวาดกลัวจับใจก็พยายามพูดบิ้วและสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองว่าเขาคืออัศวินแห่งพาราดอนภาพแห่งเหล็กกล้า จากนั้นก็สั่งให้ทัสดิสเนี่ยกลับขึ้นฝั่งไปซะ โดยตัวเองจะเป็นคนยืนชนสู้กับจอมเขมือบเอง พร้อมกับยิงรัวๆใส่มันอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่งานจะเข้าอะไรก็เอาไม่อยู่ครับกระสุนที่กำลังยิงเพลินมือดันหมดกลางคันซะก่อนอสุรกายจอมเขมือบพุ่งเข้ากระโจนใส่แม็กซิมัสในชุดเกราะทันที แต่จังหวะที่แม็กซิมัสกำลังจะโดนมันตะครุบตัวลงน้ำเนี่ยมันก็ถูกยิงด้วยบางอย่างที่ดูคล้ายกับหมุดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นฝีมือการซุ่มยิงของทัสดิสนั่นเองครับเขาเองเนี่ยก็ดูมีความภูมิใจมากครับที่ยิงโดนมัน แต่ความภูมิใจก็มาพร้อมความซวยครับเพราะว่าอสูรจอมเขมือบได้เปลี่ยนเป้าหมายพุ่งตรงเข้ามาหาทัสดิสทันทีนะฮะทัสดิสตกใจแล้วก็ทิ้งปืนไว้นะฮะแล้วก็รีบถอยทันทีและจอมเขมือบเนี่ยก็ได้ speed มาฮะมางาบตัวเขาได้ทันซะก่อนแม็กซิมัสจึงรีบเข้ามาช่วยดึงทัสดิสที่กำลังโดนเขมือบออกมา จอมเขมือบก็ได้ใช้ซักเกอร์ในปากนะฮะจับเหยื่อเอาไว้ มันก็เป็นเหมือนนิ้วนะฮะเป็นเหมือนนิ้วมนุษย์ ในขณะที่แม็กซิมัสพยายามดึงเด็กรับใช้ออกมาสุดแรงนะฮะยื้อยุดกันไป อยู่พักหนึ่งนะฮะระหว่างจอมเขมือบกับอัศวินเกราะเหล็กนั่นเองแล้วในที่สุดครับแม็กซิมัสก็ได้รับชัยชนะครับสามารถดึงทัสดิสออกมาได้สำเร็จพร้อมกับอ้วกจอมเขมือบกองมหึมานะฮะซึ่งมองดูแล้วมันก็เหมือนเครื่องในนะฮะที่กระจายท่วมทั้งนายทั้งบ่าวจอมเขมือบถูกแรงดึงจนอวัยวะข้างในเนี่ยถูกกระชากออกมาจนเสียชีวิตเลยครับพร้อมกับข้าวของที่มันเขมือบเข้าไปก็ถูกขย้อนออกมาด้วยนะฮะและหนึ่งในนั้นก็มีหัวของวิลซิกรวมอยู่ด้วยครับทัสดิสเนี่ยดีใจมากที่เจ้านายช่วยชีวิตเขาแม้แม็กซิมัสบอกว่าเป็นเพราะทัสดิสช่วยเขาก่อนในตอนนั้นเองทั้งคู่ดูจะเป็นคู่หูทำภารกิจด้วยกันได้อย่างราบรื่นครับทุกคนหันมาเจอกับซีนะฮะกำลังยืนเลียบางอย่างไม่หยุดเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันคือหัวของเป้าหมายที่เขาต้องนำกลับไปท่านเองครับทั้งสองคนต่างพากันดีใจสุดๆที่ได้ทำภารกิจสำเร็จอย่างลุล่วงครับ ทว่าทางด้านลูซี่ก็ถูกกูลคูเปอร์นะฮะใช้บ่วงมัดคอไว้นั้นตอนนี้เธอใกล้จะหมดแรงข้าวต้มเต็มทีเลยครับเพราะว่าเดินทางกลางแดดร้อนๆจัดมาทั้งวันอาหารและน้ำก็ไม่ตกถึงท้องเธอไม่เหลือสภาพลูซี่ที่สดใสร่าเริงอีกต่อไปครับและเหมือนว่าเธอพร้อมจะน็อกได้ตลอดเวลาเลยเมื่อเดินทางมาถึงแดนร้างในแถบแคลิฟอร์เนียครับคูเปอร์ก็ควักน้ำขึ้นมาดื่มครับโดยลูซี่ยืนมองอย่างกระหายจัดเธอจึงร้องขอคูเปอร์ให้แบ่งน้ำให้เขาบ้างครับแต่แล้วคูเปอร์ก็ยังคงเป็นคนเดิมครับคือเกรียนเสมอต้นเสมอปลายเขายืนมองหน้าลูซี่ด้วยความเวทนาครับและกระดกน้ำดื่มยั่วๆโดยไม่สนจนหมดนะฮะแล้วก็เศษที่เหลืออีกนิดเขาก็เทลงพื้นด้วยนะโอ้โห ลูซี่ที่เหนื่อยและขาดน้ำนะฮะก็เริ่มจะใกล้หมดสติและทันใดนั้นเธอก็หันไปเจอกับแอ่งน้ำตื้นที่ไหลอยู่แถวนั้นและก็ยืนมองมันอย่างกระหิวกระหายคูเปอร์บอกว่าน้ำนั้นเนี่ยมีอยู่ทุกที่แต่มันดื่มไม่ได้สักหยดเธอกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ครับแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าเขากลายเป็นกูลก็เพราะรังสีพวกนี้ทั้งคู่ครับพากันเดินต่อไปลูซี่สังเกตเห็นป้ายขนาดใหญ่ที่มีมาสคอตวอลบอยอยู่ข้างหน้านะครับพร้อมกับยกนิ้วชูป้ายที่มีข้อความว่า Vault Shelter ที่พักพิงนิรภัยนะครับทำให้เธอแทบหมดแรงและทั้งกายทั้งใจนะฮะได้รับการฮีลใจจะเริ่มกลับมาใจฟูได้อีกครั้งแต่ทันใดนั้นครับวอลบอยก็ถูกกูลคูเปอร์ยิงจนหน้าโบครับลูซี่มองตาข้นใส่คูเปอร์อีกครั้งครับแล้วก็เดินผ่านตรงนั้นไปครับ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ระเบิดนิวเคลียร์ยังไม่เกิดครับคูเปอร์เนี่ยฮาวเวิร์ดเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักนะฮะได้รับการติดต่อจากตัวแทน Vault-Tec นะฮะเพื่อให้เขาเป็น present ถ่ายโฆษณาเอ่ยในชุดมาสคอตวอลบอยนะฮะเขาได้โพสท่าให้ตากล้องถ่ายในท่วงท่าต่างๆซึ่งท่ายกนิ้วโป้งขึ้นนั้นก็เป็นไอเดียของคูเปอร์เช่นกันครับซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นท่าประจำตัวมาสคอตวอลบอยจนมาถึงทุกวันนี้แล้วเรื่องราวในตอนที่สามก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Fallout ตอนที่สามนะครับที่ลูซี่นำหัวของวิลซิกเดินทางไปตามพิกัดนะฮะเพื่อแลกกับพ่อของเธอแต่กลับต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นคูเปอร์นักล่าค่าหัวที่ล่าเธออยู่ตลอดแถมยังต้องเจอกับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์อีกด้วยจนทำให้เธอนั้นเสียหัวของวิลซิกไปในที่สุดครับแถมคูเปอร์เองก็ยังได้เอาตัวของเธอเนี่ยเป็นเหยื่อล่อเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นอีกด้วยในขณะที่แม็กซิมัสที่ปลอมเป็นอัศวินไททัสก็ได้คนรับใช้คนใหม่นะซึ่งเป็นคนที่คอยรังแกเขาอยู่ตลอดตอนที่อยู่ในค่ายจากที่เกลียดขี้หน้ากันมาโดยตลอดบัดนี้ได้เดินทางร่วมกันและพวกเขาก็สามารถกลายเป็นเพื่อนกันได้ไหมนี่เรายังต้องไปตามลุ้นกันในตอนที่สี่นะฮะและสำหรับวันนี้ทางเราทีมงาน Movie for You ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I don't want to set the world on